ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy ตองแปดนะฮะ Candy แปดแปดแปด Dragon Tiger อันนี้เป็นสล็อตนะฮะ ไม่ใช่บาคาร่าอะไรเลยนะฮะ อย่าเข้าใจผิด ตารางการจ่ายของมันคือ นั่นแหละ เราไปปรับ bet กันดีกว่าเสียเวลา พกทุนมา ห้าร้อย บาท bet ไป ห้าสิบ บาท ข้างบนคือ Dragon ข้างล่างคือ Tiger จะเข้าอะไรก็ดูต้องดูกันนะฮะ Dragon เข้าไหม เข้าเว้ย โอ้โห big win เลย เป็นไง เฮ้ย เอาวะ แป๊บเดียวเองได้แล้ว โอ้โห พันสองห้าสิบฝากไว้ด้วยนะฮะ เกมนี้อยู่ค่าย พี จี Dragon Tiger เลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy ตองแปดด้วยนะฮะ